อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ กดติดตามเลยนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราอยู่ในช่องอ้อนแคนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นเกม Brookhaven กันค่ะ เย้ เครื่องทำไมเราถึงเล่น Brookhaven เพราะว่ามีการอัปเดตมาอีกแล้วค่ะทุกคน คนที่จะมาเล่นด้วยมีอิงอิงกับตันแล้วก็เฟิร์นค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลย ไปคน นี่ มีชื่อถือได้ด้วยนี่กินเลยอ้ำ ที่ถืออัปเดตใหม่ มีโดนัทโดนัทมีอยู่แล้วเนาะ โอ้โคตรดีอ่ะ มีคัพเค้กด้วยมีอาหารใหม่มาสักทีสินะ นี่มีอาชีพมาใหม่ด้วยอาชีพเค้ก นี่รับอะไรดีคะ เอาคัพเค้กค่ะคัพเค้กรับขี้ค่ะรับขี้ค่ะรับขี้โอ้โหโอ้ my god อยากกินขี้เหรอ นี่กินเลยอ้ำโคตรอร่อยรสสตรอเบอรี่ นี่กินคุกกี้คุกกี้มีเศษอื่นด้วย นี่พี่โทมัสพี่โทมัสไปไหนเราเล่นนั่นกับตันเอง <laughs> นี่แล้วเราก็กินแบบนี้เลย นี่โดนัทจึงมีรู้เมื่อไหร่รู้จะมีใจ นี่ทุกคน มีทั้งเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นไอติมร้านไอติมได้ค่ะทุกคน มันสามารถเปลี่ยนได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนแล้วกันนะขอรีวิวก่อน นี่เปลี่ยนตรงนี้ นี่โคตรดีมาก เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนร้านเปลี่ยนร้านได้นะ เปลี่ยนร้านไม่ได้หรออ๋อช่างมันเถอะไป นี่ต่อไปเป็นรถ นี่รถ จะเป็นรถแบบนี้นั่งนั่งได้กี่คนนะขอนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันนั่งได้หกคนค่ะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปก่อน อู้ นั่งได้หกคนก็สนุกมากจ้ะ เปลี่ยนสีได้นะทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีให้ดู นี่ เปลี่ยนสีรถนี่สีชมพูนะคะทุกคน รีวิวพ็อปโอ้ยรีวิวพ็อปด้วยโอเคลืมลืมลืม พ็อปนี่พ็อปอัปเดตใหม่เอ๊ะไม่ใช่พ็อปนั่นเหรอ ไหนอะพ็อป ไหนอะโทมัส โทมัสอ๋อนี่ไง นี่พ็อปอัปเดตใหม่ของทุกคนนี่ พ็อปอัปเดตใหม่อันนี้ที่วางใช่ไหมอันนี้คือคัพเค้ก นี่วางเลยคัพเค้กนี่วางแล้วคัพเค้กวางแล้วนี่จ้ะ โอเค ต่อไปเป็นต่อไปรีวิวรถเหมือนเดิมนี่รถนั่งได้สองคนค่ะทุกคนกัปตันมานั่งดิกัปตันโทมัสโทมัสมานั่งหน่อยโทมัส โทมัสหนีไปแล้วโทมัส <laughs> โอเค ต่อไปเป็นจักรยานนี้ นั่งได้สองคนเหมือนเดิมนี่โทมัสนั่งแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะแบบนี้ค่ะทุกคนโอเค พอแค่นี้เนาะเดี๋ยวเราต้องไปแล้ว ปิดคลิปค่ะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเกมเกมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บฝากไอจีด้วยนะคะทุกคนชื่อว่า on underscore คิแคนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วค่ะทุกคนต้องไปอัดคลิปกับพี่ลิปตาค่ะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ